การแข่งขันล่องแพทารกหญิงแห่งจักรวรรดิลอเรน
ฉันชื่อลินเซีย ปีนี้อายุ19 ปี เดิมทีฉันเป็นนักศึกษาธรรมดาในศตวรรษที่ 21 คนหนึ่ง 3 วันก่อนตอนที่ฉันกำลังเดทกับแฟน พวกเราถูกชนอย่างอนาถ เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตัวเองทะลุมิติมาแล้ว ฉันกลายเป็นเด็กทารกมีอายุ3 เดือน สู้เขาลูกรัก
พ่อของลินเซีย แม่ของลินเซีย เฉียนเฉียนลูก สู้เขานะ
สองคนนี้คือพ่อแม่ของฉันในโลกนี้ ฉันเป็นลูกคนที่สี่ของบ้าน แล้วมีพี่ชายอีก3 คน เมื่อเทียบกับฉันแล้วสองคนนั้นรักพี่ชาย3 คนมากกว่า
ลินเซีย ถ้าลูกได้ที่รู้จักจักรพรรดิกับลูกเป็นบุตรีบุญธรรม พอถึงตอนนั้นลูกจะได้เป็นเจ้าหญิง มีความสุขของครอบครัวเราขึ้นอยู่กับลูกแล้วนะ
ใช่ใช่ ค่าสินสอด ขอเมียแต่งงานของพี่ชายลูกในอนาคตก็ต้องพึ่งลูกแล้วนะ ลูกต้องชนะให้ได้ล่ะ เด็กดีสู้เขา ไม่รู้ว่าจักรพรรดิของจักรวรรดินี่บ้าอะไร ถึงได้อยากเลือกเด็กทารกหญิงชาวบ้านเป็นสาวบุญธรรม เลยจัดกิจการแข่งขันบ้าบ้านี้ขึ้นมา เด็กทารกของจักรวรรดิถูกลอยแพมาตั้งแต่คู่เมืองใครๆก็อยากเข้าชิงชัยเป็นคนแรก คนนั้นจะได้เป็นลูกสาวบุญธรรมของจักรพรรดิสำหรับฉันในการแข่งขันแบบนี้เป็นการแข่งขันที่ไร้สมองจนถึงที่สุด
สู้เขา ลินเซียสู้ๆ สู้เขา ผู้เฒ่าเจ้าแน่ใจว่าคำทำนายไม่มีอะไรผิดพลาด เด็กไร้ประโยชน์ที่เอาแต่ร้องไห้พวกนี้น่ะหรือเราจะช่วยลูกข้าในอนาคตได้ ฝ่าบาท หม่อมได้โปรดเชื่อกระหม่อม จากการทำนายอย่างแม่นยำของกระหม่อมในหลายปีที่ผ่านมา พบว่าอีก10 ปีข้างหน้าจักรวรรดิลอเรนของเราจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ และเจ้าชายของพวกเราจะสวรรคตในหายนะครั้งนี้ มีเพียงแต่การเสียสละของบุตรีที่สวรรค์เลือกเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าชายได้ มีเพียงแต่วิธีนี้เท่านั้นที่จะรู้ว่าบุตรีที่สวรรค์เลือกผู้ใด ปราชญ์อาวุโสแห่งจักรวรรดิลอเรนโลตา เอาเถอะข้าเชื่อเจ้าก็ได้ จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิลอเรนโซอี้อีเดน เด็กคนนั้นดูต่างออกไปจากเด็กคนอื่น ฝ่าบาททรงหาบุตรีที่สวรรค์เลือกเจอแล้วพะยะหรือพะยะค่ะ ยินด้วยดีด้วยกับฝ่าบาทที่เจ้าองค์หญิงน้อยพะยะค่ะ อย่าเพิ่งรีบยินดีกับข้า จะได้เป็นเจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิลอเรนหรือไม่ต้องพิสูจน์ถึงจะรู้ ช้าก่อนฝ่าบาทพระองค์ทรงใช้พลังเวทกับชาวบ้านธรรมดาหรือพะยะค่ะ พลังของฝ่าบาทเก่งกล้านัก อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บได้ ไม่ต้องพูดมาก ข้ารู้ขอบเขต อ้า
ใครก็ได้ช่วยด้วยมีเด็กตกน้ำ ไม่สนการแข่งขันแล้วต้องช่วยลูกก่อน ใช่ ถ้าถึงเงินรางวัลมันจะมากแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่าลูก ไม่ต้องกลัวนะ อยู่ที่นี่มันอันตรายเกินไปพวกเรากลับกันเถอะ
พระเจ้า ทำไมตกอยู่ๆก็มีคลื่นใหญ่แค่นี้ได้
ก็ใช่นะสิ คลื่นลูกใหญ่ขนาดนี้เหลียนเซียต้องได้ถึงได้อย่างไร และจะได้เป็นเจ้าหญิงได้อย่างไร แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปสู่ขอสาวๆให้พี่ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้แม่น้ำยังสงบนิ่งอยู่เลย ทำไมจู่ๆถึงมีมังกรยักษ์ปรากฏขึ้น สร้างคลื่นใหญ่ขนาดนี้ เราต้องจับให้แน่น แต่ตกน้ำไม่ได้เด็ดขาด เด็กคนอื่นมีต่างแม่คอยปกป้อง แต่พ่อแม่แย่ๆของเรากลับไม่คิดจะมาช่วยเรา ในสถานการณ์แบบนี้เราจะต้องทำพึ่งตัวเอง
น่าสนใจ คนนี้แหละ